อนได้มึงชุบเพื่อนได้มึงชุบเพื่อนได้ชุบอีก ชุบเพื่อนได้มึงชุบหน่อยมึงชุบหน่อยชุบเพื่อนได้ไม่ตายรีได้รีได้เรารีเรื่อยๆเรารีเรื่อย
ๆมันไม่ไหวแล้วลุงมันไม่ไหวแล้วเดี๋ยวก็ตายแล้วลุงตายเลย
อันด้วยน้องรักษารถหน่อย เจออะไรเรียก
ปืนปืนอย่าเปลี่ยนมีดนะเว้ย
เข้ามาแล้วพี่เข้ามาหลังเรา
ได้ครับได้
เข้ามาข้างหลังนะ
ครับนี่ครับนี่ครับนี่เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเดี๋ยวจะวางวาง
ตั้งหน่อยมึงตั้งหน่อยตั้งหน่อย
วางหน่อยบอกด้วย
ผมพังนะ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 
เออผมพังหูเยอะโดนโดน
เจอก็ลงแล้วนะ
ผมโป๊ปักปักปัก
วางวางเฉยวาง
วนกลับมา
เฮ้ยเติมลงแล้วนะเฮ้ยเพื่อนลงแล้วมามาลงมาลงมาลงตรงไอ้เติร์กมาลงตรงไอ้เติร์กสีดำเฮ้ยมาลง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 ไอ้ตรงไอ้เติร์กไอ้เติร์กวางแล้ว หน้าโฮมโปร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  ลั่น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 หน้าโฮมโปร
ถอยมาถอยมา
ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยเออ
ปักแค่ข้างหลังปักปักแค่ข้างหลัง
ข้างหลังสองคัน
พี่ตกพี่ตกพี่ตก
มากลับมา
ช่วยเลยช่วย มากลับมากลับมากลับมา
ตกหลังไฟเราคนนึงตกหลังไฟคน
หลังไฟคนนึงตกหลังไฟคนนึง
เก็บเลยเก็บเลยฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
หน้าเขาลังกันมานะข้างหน้าเขาลังกันมา
เขาลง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 
ก็ได้ต่อยมาต่อยมา
ข้างหน้าถอยมาข้างหน้าถอยมาข้างหน้าถอยมาหน่อย
มาเล่นตรงรถ
มาเล่นตรงรถมาเล่นตรงรถเล่นตรงรถเล่นตรงรถ ไม้อย่ากลัวไม้อย่ากลัว
มาเล่นตรงรถ
ไม้อย่ากลัวไม้อย่ากลัว เราไหวเราไหวเราไหว
ไล่ปืนหน่อยไล่ปืนหน่อย
บ๊อบชิโร่มึงฟังยิงถึงยิงถึง
ผมไม่มีรถพี่เต๋ผมไม่มีรถผมไม่มี
ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้จูดัสไอ้จูดัสเหรอยิงถึง
ปืนหนึ่งปืนหนึ่งปืนหนึ่ง
ยิงให้พี่หน่อยยิงพวกมันให้พี่หน่อยยิงพวกมันให้พี่หน่อย
ปืนรางรถไฟนะระวังด้วยสองสามคันเลย
ยิงเลย
ปืนรางรถไฟเยอะเล่นขวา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  ปืนที่อยู่เดี๋ยวกูปืนให้อยู่
ถึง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 หมดเลย
กดปืนให้อยู่กดปืนให้อยู่กดปืนให้อยู่
เลย มึงยิงเลยมึงยิงเลยเดี๋ยวพี่นี่ให้
เล่นตรงถนนไว้เล่นตรงถนนไว้เล่นตรงถนน
รถไฟปืนเยอะมากนะพี่ห้าหกคันนะผมดูอยู่
เล่นตรงถนนไว้เล่นตรง
พี่กดปืนให้อยู่
เฮ้ยเซิร์ฟตายเซิร์ฟตาย
ดันได้ดันเลยดันดัน
ดันได้ดันดันได้ดันดันได้ดันชุบเพื่อนด้วยนะชุบเพื่อนด้วยนะ ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยแม่งไหวกืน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 จะหมดแล้วกืนกืนชุบเพื่อนด้วย ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยอย่าให้มันเอาศพเพื่อนไปอย่าให้เอาศพเพื่อนไปอย่าเอาศพเพื่อนไประวังระวังอย่าให้เอาศพเพื่อนไปเพื่อนด้วยเพื่อนด้วย ทะลุมาหน่อยทะลุไปเอาศพทะลุไปเอาศพหน่อย
คือดันเราจะปล่อยเพื่อนมันไปแล้วหน่อย
เฮ้ยดันดันดันไปเอาศพหน่อยดันไปเอาศพหน่อย
ไม่ตายอ้อมไม่ตายไม่ตายอ้อมมึงเห็นฝั่ง
เฮ้ยดันไปเอาศพหน่อย
ตามมาเพื่อนอีกตามมาเพื่อนอีก
เฮ้ยเฮ้ยดันไปเอาศพเพื่อนหน่อย
มาลงมาลงมาหลังบ้านมาหลังบ้านมันเพื่อนลงหลังบ้านหลังบ้าน
ดันดันไปเอาศพหน่อยดันไปเอาศพหน่อย ดันไปเอาศพ
เพื่อนโดนกัดลึกมากโดนกัดลึกมากเพื่อนโดนกัดลึกมากลึกมากข้างหลังลึกมาก
เออดันดันอยู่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 
ชุบหน่อยจัง
เปลี่ยนบ้านเจ๊แปมแปมเปลี่ยนบ้านแปมเปลี่ยนบ้านแปมเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนบ้าน
ชุบเพื่อนนะ
เปลี่ยนบ้าน
อีพีละปีอีพีละปีเพื่อนเราเยอะนะรถไฟ
รางรถไฟเพื่อนเราเยอะรางรถไฟรางรถไฟรางรถไฟเพื่อนชุบแล้วรางรถไฟ
เอา
เปลี่ยนบ้านเราเปลี่ยนบ้านแปมเปลี่ยนบ้าน
บนโฮมโปรเราไปไหนหมดวะ
เชียมาดีตายสัตว์เฮ้ยมันชุบหน่อยตกรางรถไฟรางรถไฟ
เยอะพี่ตีเราชิวเรากินเราเยอะมาก
ยิงไปยิงเดี๋ยวเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
โฮมโปรปืนตัวเนื้อ
ตายตายตายเอาปืนไม่
ด้วย
ไม่ได้ฟังกูเอาปืนไม่ได้ตรงนี้เขาเรียนเยอะ
ซื้อศพเปลี่ยนบ้าน
ยิงกูยิงกูยิงกูเธอยิงกู
เอ้าเราคือแล้วศพเปลี่ยนบ้านซื้อศพเปลี่ยนบ้านไม่ไม่เดี๋ยวยืนบนยืนบนยืนบน
เฮ้ยดันกลับไปหน่อยดันกลับไปช่วยเพื่อนหน่อยดันกลับไปช่วยเพื่อนหน่อยมึงชุบเสร็จตรงนี้แล้วดันกลับไปหน่อยดันกลับไปหน่อย
มันไม่ไหวหรอก
เพื่อนโดนกักตรงนู้นเห็นไหมปืนปืนปืนมันช่วยยิงหน่อยปืนปืนมันช่วยยิงหน่อยปืน
เอ็กดีกับศพโฮมโปเอาศพ
พี่เลนยิงให้หน่อยพี่เลนตรงนี้เยอะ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 
โฮมโป
ดันมาเฮ้ยขึ้นมาจากบนรถไฟขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยมันเอาศพเพื่อนเราไปเยอะมึงเห็นป้าด้านหลังอ่ะด้านหลังอ่ะเอามาหน่อยเอามาหน่อย
ยิงแก้หน่อยยิงแก้หน่อยปืนเพื่อน
เพื่อนตายเพื่อนตายตรงนู้นนะยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยมาเอาศพเพื่อนเราไปสองคนน่ะ
ปิดไว้ปิดไว้
ไปโฮมโปให้หมดลงมายัดยัดตาย
เฮ้ยมึงยิงยิงดิมึงยิงด้านหลังดิมึงยิงด้านหลังดิ
ไปโฮมโปเราคือแล้ว
เฮ้ยเราดันดันไปโฮมโปรดันดันดันไปเอาเพื่อนปืนมาหน่อย
คือยิงหน่อยเพื่อนแก้หน่อยแก้หน่อย
ดันหน่อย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 ต้องรีเพื่อนต้องรีเพื่อนต้องรีเพื่อน
หลังไฟเพื่อนหลังไฟหลังไฟทำปั๊มบ้านเรา
ระวังปืนระวังปืน
เป็นมีดเป็นมีดไอ้ที่เป็นมีดให้หมดเป็นมีด
ดันดันไปโฮมโปรดันโฮมโปรดันไปโฮมโปรดันไปโฮมโปรไปรีโฮมโปร
เฮ้ยเอ็กดีมาจับตัวคอไฟดิเอ็กดี
ดัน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 ยิงได้เพื่อนยิงได้ลี
เฮ้ยมึงจับตัวปืนหน่อยดิเอ็กดีจับตัวปืนหน่อยนี่
ย้ายบ้านย้ายบ้านดึงสบอก
เฮ้ยกูตายกูตาย
ดึงสบอกหน่อยดึงสบอกดึงสบอกดึงสบอกดึง
ไอ้เอาตัวออกเอ็กดีเอาตัวออกไป
ดึงสบอก
เอ็กดีเอาตัวออกเอ็กดีเอาตัวออก
เอ็กดีดึงสบอกเอ็กดีดึงสบอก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 ให้หมดสบอกให้หมดดึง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 สบอกไม่ได้ทำเหี้ยอะไรดึงสบอกไม่ได้ทำเหี้ยอะไรดึงสบอกไม่ได้ทำเหี้ยอะไรดึงสบอกมาปิดตัวจบดิ
ได้ปะเกิดปะเกิดได้ปะ
ตายตายสัตว์ดึงสบอกดึงสบอกไอ้สัตว์ดึงสบอกดึงสบอกเอาศพมากักตัวกูเอาศพมาต้องคอปอดึงสบอกดึงสบอกดึงสบอกไม่ทำดึงสบอกดึงสบอกดึงสบอกไปเราไหวแล้วเราคือแล้ว เปลี่ยนศพเอ้ยถือเปลี่ยนมีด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 
ใช่เลยแยกกัน
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด ไอ้ดีเปลี่ยนมีดไปดูบ้านหน่อย
เฮ้ยมึงชุบเหี้ยอะไรอ่ะ
เวลากากระจอก
เฮ้ยมึงชุบอะไรอ่ะไอ้เหี้ยมึงชุบฟรีจัดเลย
พี่อาหลังเข้า
ลำไปลำไป
เฮ้ยมันทะลุไปทะลุสบายมันทะลุไปมันทะลุไปดูบ้านหน่อยดูบ้านหน่อยอย่าเยอะเฮ้ยมาบ้านหน่อยเขาชุบเยอะมาชุบเยอะมาชุบเยอะบ้านจะแตกบ้านจะแตกมึงกลับมาบ้านหน่อยกลับมาบ้านไอ้ดีดึงกลับมาบ้านกลับมาบ้านให้หมดอย่าหลังเข้ากลับบ้านให้หมดมึงกลับมาบ้านกลับมาบ้านหน่อยกลับมาบ้านกลับมาบ้านดึงสบอกบ้านจะแตกดึงสบอก มากักตรงถนนเอาศพมากักตรงถนนเอาศพมากักตรงถนนเอาศพมากักตรงถนน ดึงศพออกมาแล้วกักตรงถนนดึงศพออกมาแล้วกักตรงถนนดึงศพออกมาดึงศพออกมาเอาศพมากักตรงถนนเอาศพมากักตรงถนน
ได้อยู่ปะ
เอาศพมาเกาะเอาศพมากักตรงถนน เฮ้ยตัวบักปะเนี่ยเฮ้ยตัวบักปะเนี่ย ดึงศพออกกลับมาถนนดึงศพออกกลับมาเฮ้ยดึงศพออกกลับมาเอาดึงมาตรงถนนเขาชุบฟรีเขาชุบฟรีอย่ายิง เขาชุบฟรีมึงมาช่วยกูหน่อยดิ มันมั่วแล้วมันแยกแล้ว เอาศพมากากเอาศพมากากตรงถนนเอาศพมากากตรงถนน เอาศพมากากตรงถนนตายควายไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอาศพมากากตรงถนน ถนน เอาศพมากากตรงถนนให้หมด เอาศพมากากตรงถนน
เฮ้ยแฟมกลับมาชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนรัวๆชุบเพื่อนบนรถมึงชุบเพื่อนบนรถมึงชุบเพื่อนรถบนรถมึงชุบเพื่อนบนรถมึงชุบได้มึงชุบได้
มันจะแตกมันจะแตกมันจะแตกมันจะ
กันได้กันเออไป ตายเอาเหี้ยเพื่อน
ไว้ดึงได้ชุบเพื่อนได้มึงชุบอีกมึงชุบอีก ชุบอีกชุบอีก
นั่นหนึ่งนั่นหนึ่งยิงหน่อยยิงหน่อยเพื่อน
ตื่นเล่นตื่นเล่น
แล้ว คือแล้ว
เดี๋ยวกูไปหาศพเพื่อนต่อ
ชุบอีกขึ้นรถมึงขึ้นรถได้ขึ้นรถ
ชุบอีกชุบอีก
เอาศพเอาศพเดียวเอาศพเดียว เอาศพสวย
ชุบเพื่อนได้มึงชุบเพื่อนได้มึงชุบเพื่อนได้ชุบอีก ชุบเพื่อนได้มึงชุบหน่อยมึงชุบหน่อยชุบเพื่อนได้
ชุบพี่จีหน่อยชุบพี่จีหน่อย
ชุบอีกไปชุบเร็วมึงเอาชุบมามึงเอามามาศพเพื่อนชุบได้ชุบได้ปืนชุบเลย
เล่นตรงกลาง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 กลับไปเล่นตรงกลางบ้านแตกบ้านแตกบ้านจะแตกแล้วมาชุบหน่อยเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเป็นตัวชุบหน่อยเปลี่ยนมีดเป็นตัวชุบหน่อยเปลี่ยนมีดเป็นตัวชุบหน่อย เป็นตัวชุบหน่อยเปลี่ยนมีดปืนอยู่บาเลอร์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 
ชุบได้มึงชุบอีกเฮ้ยแฟมมึงชุบอีกกูกูเล่นได้กูรีได้กูรีได้มึงรีอีกมึงรีอีก มึงรีอีกมึงรีอีกรีอีกได้มึงรีอีกได้มึงเกิดมารีอีกได้เรื่อยๆมันยังไม่จบมึงรีเพื่อนด้วยมึงอย่ามึงอย่าแยกกันไปเล่นตรงถนนไปเล่นตรงถนนเฮ้ยไปเล่นตรงถนน ไปเล่นตรงถนนไปเล่นตรงถนนไปเล่นตรงถนนชุบได้ ไปเล่นตรงถนน ไปเล่นตรงถนนนะชุบเพื่อน
ถนนให้หมดมาเล่นตรงถนน
อย่าให้มันเอาเพื่อนไปเราคืนเรากลับมาคืนแล้วเรากลับมาคืนแล้วไปเล่นตรงถนน
<coughs>
เรากลับมาได้เรากลับมาได้เพื่อนอยู่ไหนไปเล่นบนถนนไปเล่นบนถนนแป๊บไปเล่นบนถนนแป๊บรีเพื่อนรีเพื่อนอะไรบนถนนมึงอยากให้มันศพเพื่อนเราไปเพื่อนเราอยู่ตรงกลางเนี่ย
เอาศพมากลับมาเล่นตรงกลางเอาศพไปกักหลังบ้าน
ยิงอยู่มึงเอาศพมา
เยอะๆปิดตัวชุบเยอะๆเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดไอ้ที่เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเยอะๆเปลี่ยนมีดเยอะๆเปลี่ยนมีดเยอะๆ
หาศพเพื่อนหาศพเพื่อนยิงเพื่อนหน่อย ลำได้มึงลำได้มึงลำไป
ไม่ต้องกาดแถวนี้มึงไม่ต้องกาดแถวนี้มึงเอาตัวออกไปไกล
ไฟตรงกลางไฟเพื่อน
เฮ้ยลีหน่อยลีหน่อยลีหน่อย
ลีที่อะไร
ลีลีหน่อยหาเพื่อนลี
ๆมึงจับปืนเด้ มึงจับปืนเด้
เพื่อนตายตรงถนนเพื่อนตายบนถนนเพื่อนตายตรงถนนเด้มึงชุบหน่อยดิ
ทุกพี่อะไร
เฮ้ยมึงกลับมาเล่นด้วยกัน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 
พี่อะไรกับพี่อะไร
เพื่อนโดนกักตรงกูนี่ตาย
ไอ้เหี้ยแกไม่เลยกูอะไรไอ้สัตว์ หมดแล้วไอ้โง่
มันกลางไฟหน่อยอย่าลุมเยอะสองหนึ่งพอเอามีดปิดตัวชุบเปลี่ยนมีดปิดตัวชุบ
เฮ้ยมึงกลับไปเล่นในไฟดิมึงฟังขวาเพื่อนเราโดน
เปลี่ยนมีดปิดตัวชุบเปลี่ยนมีดปิดตัวชุบ
เหี้ย
ปืนด้วยไล่ปืนด้วยปืนกลางไฟปืนกลางไฟเยอะชิบหายเลยเอามีดปิดกลางไฟเอามีดปิด
เฮ้ยกลางไฟอะไรอะกลางไฟ
เอามีดปิดเอามีดปิด
โอ้ยตรงนี้เยอะจัดไอ้เหี้ย
โอ้ยเหนื่อย
เลยนะ
ตรงนี้มันใกล้ไปตรงนี้มันใกล้ไป
ใจเย็นๆเราคือแล้วเราคือแล้วเราค่อยๆเล่นด้วยเราไหวแล้วใจเย็นไว้เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเยอะๆเล่นมีดเยอะๆเล่นมีดเยอะๆเล่นมีดเยอะๆไอ้ที่เล่นมีดเยอะๆเอาศอกมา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 ชุบเพื่อน
เฮ้ยเขาจะชุบเขาจะชุบ
ด้วยเอาศอกมาแล้วชุบเพื่อน
เขาจะชุบ
เอาศอกมาแล้วชุบเพื่อน
เฮ้ยมันนี่โอ๊ตพี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
เราไหวแล้วเราไหวแล้วเอาศอกมาแล้วชุบเพื่อนเอาศอกมาแล้วชุบ
โจนไม่ต้องไม่ต้องเตะไม่ต้อง
เอาศอกกักเอาศอกมากักฝั่งซ้ายฝั่ง
เตะหน่อยเตะหน่อย
ฝั่งขวามือฝั่งขวามือเอาศอกมากักขวามือเอาศอกมากักขวามือ
ตรงไฟตรงไฟตรงไฟเยอะตรงไฟเยอะตรงไฟเยอะมึงชุบเลย
ไอ้กลับมาเล่นโฮโบกลับมาเล่น
เฮ้ยด้านนี้
กลับมาเล่นโฮโบ กลับมาเล่นโฮโบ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 อย่าแยกสวยตายโอ้สวยน้อง
ฮัลโหล
มาลีมาลีตรงลานกักเอาศพมากักโฮโบเอาศพมากักโฮโบ
ออกแล้วออกไปก่อนก็ได้เว้ยตอนเนี้ย
ยิงเลย
ปืนปืนถือศพติดมือด้วยไอ้ยาอย่าไอ้สัตว์
สวยสวยกิโลสวย
เอาเอาศพแอบกระจายศพแอบไว้ศพแอบไว้
สวยสวยสวย สวย
โอ๊ตโอ๊ตหารถนี่โอ๊ตหารถมาก ตรงนั้นเขาล้มนะเขาล้มนะล้มเฟสหนึ่งนะล้มเฟสหนึ่งนะโอ๊ต ล้มเฟสหนึ่งนะโอ๊ต
โดนรางรถไฟโดนกลับไปรางรถไฟหน่อย
ต้องอุโมงค์อ่ะเนาะต้องเล่นอุโมงค์ งว่ะถ้าเล่นแบบเนี้ยเราจะแยกกันเยอะเว้ยเราจะแยกกันเยอะเว้ย
เล่นรางรถไฟ
เราจะแยกเราเราต้องเล่นแบบอุโมงค์แบบว่าให้มันเล่นง่ายๆหน่อย
ไปเล่นรางรถไฟไปเล่นรางรถไฟ
ไปหลังบ้านหน่อยบ้านเราบ้านเรา
ลงปืนนี้ลงปืนนี้เป็นลงปืนเลยเลย ไอ้ตายสัตว์เอี้ย มารางรถไฟมารางรถไฟมาลี
ปืนขึ้นรถปืนขึ้นรถ
รถไฟหน่อย
ตายปืนตาย
เพื่อนได้
เฮ้ยปืนขึ้นรถดิปืนขึ้นรถดิขึ้นรถได้ปืนขึ้นรถได้ บอกว่าอย่าล็อกล็อกรถ
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดพี่ดาเต็ม
เฮ้ยมึงขึ้นรถดิรถเราขึ้นได้มึงรถเราขึ้นได้มึงขึ้นรถดิมึงขึ้นรถดิปืนยิงหน่อยยิงหน่อย
เราคือแล้วเราคือแล้วศพประกาศดีๆ
ไปตรงรถไฟไปตรงรถไฟเพื่อนอยู่ตรงรถไฟเยอะ
มึงเห็นไหม
ไม่เป็นไรมึงเล่นไปเลยไปช่วยตรงรถไฟตรงนู้นน่ะไปช่วยตรงรถไฟมึงเห็นป้าเพื่อนไอ้นี่อยู่
เราคือแล้วเราคือแล้วเราชิวแล้วเราไหวแล้วเพื่อนเราไหวแล้วเราไหวแล้วเราไหวแล้ว ไหวแล้วเราไหวแล้วเอาไอ้เฮียนี่ดิ
ไปเล่นไปมึงไปรีตรงรถไฟชิโร่ไปรีตรงรถไฟระวัง
ทำไมทำไมทำไม
มึงมาหารถขึ้นได้เลย
เอาศพไป
ยิงยิงยิง
ยิงดิยิงดิยิงดิ
ปืนอยู่รางรถไฟสองตัวปืนอยู่รางรถไฟสองตัวฟังพี่ซอหน่อยใครไม่ได้ทำเฮียอะไรมึงเข้าวอร์ดิ ใครไม่ได้ทำ
ไปรีตรงรถไฟมันโดนกักอยู่อ่ะมึงหาศพเพื่อนเลยมึงขึ้นรถมึงขึ้นรถได้ขึ้นรถมึงขึ้นรถได้ขึ้นรถ
รอแก้หน่อยรอแก้ขาลุกมาพี่ดาวซ้ำไป
มารางรถไฟหน่อย
เดี๋ยวลุงกูจัดการเองเดี๋ยวลุงกูจัดการเองมานี่เลยมานี่เลยตาแก่มานี่เลย
มึงเอาลุงดิมึงเอาลุงดิมึงเอาลุงดิ
ผมมาแล้วพี่ผมมาแล้วพี่น้องมาแล้วพี่
ยังเฮ้ยมึงรีเพื่อนได้มึงรีเพื่อนอีกมึงรีเพื่อนอีกมึงรีเพื่อนอีก
น้องมาแล้วพี่
รีรีเพื่อนอีกกูไม่ตาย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 รีได้รีได้เรารีเรื่อยๆเรารีเรื่อย
มันไม่ไหวแล้วลุงมันไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวก็ตายแล้วลุงตาย
แล้วลุง
ตายตาย
ตายหมดแล้วลุง มาโฮมโปรเพื่อนมันจะซ่อมรถมันจะซ่อมรถขึ้นโฮมโปร กลับมารวมนี้มารวมตรงกลางศพดิเพื่อนมันกลับมารวมตรงกลางศพดิ
เฮ้ยต้องอุโมงค์เดี๋ยวเปลี่ยนไปเล่นอุโมงค์ต้องเปลี่ยนไปเล่นตรงอุโมงค์เลย
รวมตรงกลางศพดิ